มาแล้วครับนกกวัก กินข้าวที่ พี่หมูกองไว้ให้ วันนี้ยังเห็นตัวเดียวอยู่ แล้วก็ พอพี่ใหญ่มา นกเขาไฟก็ตามมาทันที นกเขาไฟมาสองตัว แต่ก็จะต้องรอให้พี่ใหญ่คือนกกวัก กินก่อน อ่ะ วันนี้ก็ให้ทั้ง ข้าวสุกด้วย แล้วก็เป็นข้าวสารด้วย ตรงสัน กั้นน้ำผมนำชวนชมสายพันธุ์ทีจี ที่ถอน เพื่อที่จะตัดแต่งรากทั้งหมดสิบต้นด้วยกัน วางไว้ด้วย เผื่อพี่น้องของเพื่อนท่านใดอยากจะได้ชวนชมเอาไปทำรากกัน ก็ติดต่อมาได้นะครับ อ้าวแล้วนกหายไปละ <laughs> อ่ะ ก็เดี๋ยวยังไงจะถ่ายทำให้ดูเรื่อยๆแล้วกันในส่วนของนกนะครับส่วนของชวนชมก็อย่างที่บอกแหละ อยากจะได้ก็ ติดต่อมาได้เลยครับ